เมื่อเวลา 2:50 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินยังตึก 84 ปีโรงพยาบาลศิริราชทรงเยี่ยมสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเหมือนเช่นทุกวันที่ผ่านมา สำหรับพระอาการประชวรสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีตั้งแต่เสด็จพระราชดำเนินเข้าประทับรักษาพระองค์ที่โรงพยาบาลศิริราชเป็นเวลาเดือนเศษ ภายหลังการผ่าตัดไม่มีพระอาการไข้ลำไส้ทำงานเพิ่มขึ้นคณะแพทย์ได้เริ่มถวายพระกยาหารทางสายยางบ้างโดยยังคงถวายพระกยาหารทางหลอดเลือดเป็นหลักทั้งสองพระองค์ทรงเฝ้าพระอาการประชวรสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเป็นเวลาชั่วโมงเศษจึงเสด็จพระราชดำเนินกลับ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงสนพระทัยการรวบรวมพันไม้ชนิดต่างๆของไทยที่นักพฤกษศาสตร์ชาวอังกฤษได้เข้ามารวบรวมไว้เมื่อ 80 ปีก่อน อันเป็นจุดเริ่มต้นการอนุรักษ์พันไม้ของไทย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานค่ะ
เมื่อเวลา 7:30 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินยังสวนพฤกษศาสตร์หรือสวนคิว เพื่อทอดพระเนตร ภาพถ่าย และเอกสารเกี่ยวกับการค้นคว้าวิจัยของศาสตราจารย์คา ซึ่งทำการศึกษารวบรวมข้อมูลทางด้านพฤกษศาสตร์ในเอเชียเป็นเวลากว่า 40 ปี และทอดพระเนตรผลงานของสวนพฤกษศาสตร์ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย ศาสตราจารย์คาเดินทางเข้ามาประเทศไทยเมื่อปี 1902 และเข้ารับราชการในกระทรวงสาธารณสุข จากนั้นมาดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมเพาะปลูก เป็นผู้ก่อตั้งหอพันไม้ และเคยเป็นพระยาแรกนาด้วย ระหว่างปฏิบัติงานอยู่ในประเทศไทย ได้ออกสำรวจพันไม้ทั่วทุกภาคกว่า 20,000 ชนิด และรวบรวมอัดแห้ง พร้อมวาดรูปประกอบไว้กว่า 160,000 ชิ้น ผลงานที่สร้างชื่ออย่างมากคือการค้นพบปาล์มชนิดใหม่ที่หลังใบเป็นสีขาว ก้านไม่มีหนาม ซึ่งต่อมาได้รับการตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติว่าคาริโอด็อกซา จากนั้นได้ทอดพระเนตรห้องฐานข้อมูลที่รวบรวมบันทึกเกี่ยวกับพืชพื้นบ้านเพื่อศึกษาค้นคว้าวัฒนธรรมการดำรงชีวิตและการนำพืชชนิดต่างๆมาใช้ประโยชน์ก่อนที่จะเสด็จพระราชดำเนินยังสวนที่ปลูกพันไม้สมุนไพรประเภทต่างๆแปลงพืชที่ให้กลิ่นหอมและโรงผลิตพืชตากแห้งเพื่อส่งไปวิจัยทางเคมี ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินยังพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาด้านพฤกษศาสตร์เพื่อทอดพระเนตรห้องสมุดที่เก็บรวบรวมภาพวาดหนังสือและเอกสารข้อมูลเกี่ยวกับพันธุ์พืชในทวีปเอเชีย พันธุ์พืชที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของสหราชอาณาจักรและการใช้คอมพิวเตอร์ทางพฤกษศาสตร์มาใช้ประโยชน์ในการอนุรักษ์พืชและสัตว์ ในตอนบ่ายเสด็จพระราชดำเนินยังสถาบันแอฟริกาและบูรพศึกษาหรือโซแอด เพื่อทรงเป็นประธานเปิดการฝึกอบรมทางวิชาการเกี่ยวกับดนตรีไทยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งชมรมดนตรีไทยแห่งสหราชอาณาจักรขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายน 2534 และได้พระราชทานเครื่องดนตรีและบุคลากรมาฝึกหัดเพื่อให้ชาวไทยในสหราชอาณาจักรได้เรียนรู้และนำไปเผยแพร่ในหมู่ชาวต่างประเทศปัจจุบันมีสมาชิก 40 คน จากนั้นได้เสด็จพระราชดำเนินยังพระราชวังเซนต์เจมส์เพื่อร่วมเสวยพระสุธารสชาตามคำทูลเชิญของเจ้าหญิงอเล็กซานดราพระราชธิดาองค์ที่สองของดุกและดัชเชสแห่งเคนต์ซึ่งทรงเป็นเจ้าหญิงในราชวงศ์อังกฤษพระองค์แรกที่ทรงศึกษาในโรงเรียนประจำแบบสามัญชนและทรงศึกษาต่อด้านภาษาฝรั่งเศสและดนตรีในประเทศฝรั่งเศส ปัจจุบันทรงเป็นองค์อุปนายิกาสภากาชาดอังกฤษและทรงเป็นองค์อุปถัมภ์องค์กรการกุศลอีกหลายแห่ง ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินยังราชสมาคมภูมิศาสตร์ถนนเคนซิงตันกอเพื่อทรงเป็นประธานเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสเฉลิมฉลองกาญจนาภิเษกที่กระทรวงการต่างประเทศและสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติร่วมกันจัดขึ้นในลักษณะนิทรรศการเคลื่อนที่ นำเสนอพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระอัจฉริยภาพในด้านต่างๆทั้งด้านการดนตรีศิลปะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีพระราชกรณียกิจด้านต่างๆอาทิด้านการพัฒนาการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมการเจริญสัมพันธไมตรีกับนานาประเทศและความสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์ไทยและราชวงศ์อังกฤษเพื่อสื่อให้ชาวต่างประเทศตระหนักว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นยิ่งกว่าพระมหากษัตริย์ทรงสละพระวรกายและความสุขส่วนพระองค์ตรากตรำเพื่อความอยู่ดีกินดีของประชาชนทั่วทุกพื้นที่โดยเฉพาะในถิ่นทุรกันดารโดยไม่มีการแบ่งแยกชนชั้นเผ่าพันธุ์และศาสนา ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติที่ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร
เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี 2538 ที่จะเวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่งในวันที่12 กรกฎาคมศกนี้ วันนี้เวลา 14 นาฬิกาพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธิรดามาตย์เสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายเทียนพรรษาณอุโบสถวัดวิกาสิตารามเขตบางพลัดซึ่งเป็นพระกรณียกิจที่ปฏิบัติเป็นประจำทุกปีในเทศกาลเข้าพรรษา วัดอาวุธวิกาสิตารามเป็นวัดเก่าแก่ไม่ปรากฏว่าสร้างในสมัยใดสันนิษฐานว่าสร้างมากว่า 200 ปีโดยพระสงฆ์จำนวนหนึ่งร่วมกับชาวบ้านซึ่งอพยพมาตั้งถิ่นฐานเมื่อครั้งที่กรุงศรีอยุธยาแตกเมื่อปี 2310 ได้ก่อสร้างเป็นสำนักสงฆ์ขึ้นต่อมาจึงได้จัดสร้างเป็นวัดเรียกว่าวัดปากคลองบางพลัดหรือวัดบางพลัดนอกในปี 2441 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 จึงได้พระราชทานนามใหม่ว่าวัดอาวุธวิกาสิตารามมาจวบจนถึงปัจจุบันนี้โดยวัดแห่งนี้ได้กลายเป็นศูนย์กลางเพื่อประทานเทียนพรรษาแด่วัดต่างๆในเขตบางพลัดและวัดในต่างจังหวัดจำนวนกว่า 20 วัดเป็นประจำทุกปี จากนั้นเวลา 15:25 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธิดามาเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตประทานพระวโรกาสให้นายกสมาคมแม่บ้านทหารบกนำคณะกรรมการสมาคมแม่บ้านทหารบกจำนวน 20 คนเฝ้าเพื่อถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 13 กรกฎาคม 2538